สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเรา ไอ ที Reborn เมย์ค่ะ วันนี้ค่ะ เมย์มี laptop จะมาแนะนำกันหนึ่งรุ่นนะคะ เป็น laptop ที่เหมาะสำหรับการพกพาแบบสุดๆไปเลยค่ะ จะเป็นแบรนด์ไหนไปไม่ได้เลยนะคะ นอกจากแบรนด์ Acer แล้วก็มาในซีรีส์ที่ชื่อว่า Swift ด้วยสำหรับ Swift นะ พอพูดถึงเนี่ยหลายๆคนก็จะนึกถึงเรื่องของความบาง ความเบานะคะ พกพาได้สะดวก วัสดุที่ใช้เป็นวัสดุเกรดพรีเมียมดีไซน์เรียบหรู แล้วก็ยังมาพร้อมกับประสิทธิภาพที่ตอบโจทย์การทำงานได้แบบหลากหลายรูปแบบเลยนะคะ ซึ่ง laptop ที่อยู่กับเราในวันนี้เนี่ยนะ ก็ยังคงเอกลักษณ์เหล่านั้นเอาไว้ได้อย่างครบถ้วนเลยค่ะ แต่ทีนี้ก่อนที่จะไปดูตัว Product กันนะคะ ขอเท้าความนิดนึงว่าจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยนะ Swift เนี่ยเขามีออกมาถึง สี่ รุ่นย่อยเลยนะคะ มีทั้งตัวที่เป็น Swift ธรรมดานะคะ Swift Edge Swift X แล้วก็ Swift Go ค่ะ แต่ละตัวนะมันก็จะมีการตอบโจทย์ที่มันแตกต่างกันไป ซึ่งตัวที่อยู่กับเราในวันนี้ค่ะ เป็นตัว Swift Go นี่ ออกแบบมาเพื่อคุณผู้หญิงโดยเฉพาะ <laughs> นี่ มาในดีไซน์ที่มันดูโฉบเฉี่ยวนะคะ ดูทันสมัย และที่สำคัญนะคะ laptop รุ่นนี้ยังมาพร้อมกับขุมพลัง AMD Ryzen เจ็ดพัน Series นะคะ ได้ทั้งเรื่องของความเร็วการตอบสนองการทำงานที่หลากหลายรูปแบบนะคะ ดังนั้นนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะกับ Acer Swift Go สิบสี่ และสำหรับวัสดุของตัว Acer Swift Go สิบสี่ นะคะ ใช้เป็นอลูมิเนียมเกรดดีทั้งตัวเครื่องเลยค่ะ แน่นอนนะว่าคุณจะได้ในเรื่องของความเรียบหรูดูดี ความบางเบา ความแข็งแรงทนทาน แล้วก็ยังช่วยระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้นอีกด้วยนะคะ โทนสีค่ะ มาในโทนสี Pure Silver แบบนี้ นี่ดูสวยงามเลยนะคะ ที่ด้านบนค่ะ มาพร้อมกับโลโก้ Acer แบบนี้เลย ส่วนจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือเรื่องของความบางความเบาของเขานั่นเองค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะความหนาเนี่ยจะอยู่ที่ สิบห้าจุดเก้า มิลลิเมตรเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็น้ำหนักนะคะ บางเบาแค่ หนึ่งจุดสองห้า กิโลกรัม สามารถถือได้แบบสบายๆเลยค่ะ พอร์ตเชื่อมต่อเนี่ยก็มีมาให้ครบครันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Audio Jack ค่ะ แล้วก็จะมีเป็น ยู เอส บี Type A นะคะ มาให้ใช้งานเนี่ยสองฝั่งเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นะคะ มีมาให้หนึ่งพอร์ต ส่วน สอง พอร์ตสุดท้ายที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นตัว ยู เอส บี Type C ค่ะ เป็นแบบ Full Function นะคะ ก็คือสามารถใช้สำหรับการถ่ายโอนข้อมูลได้ ใช้เป็น Display Port ได้ แล้วก็ยังสามารถใช้ชาร์จไฟได้อีกด้วยค่ะ ตัวคีย์บอร์ดค่ะ ก็จะมาเป็นแบบ Chiclet Keyboard แบบนี้นะคะ มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี สีขาวที่ใต้ปุ่มค่ะ แล้วก็ตรงบริเวณปุ่ม power นะคะ ก็มี Fingerprint มาให้ใช้งานด้วย ส่วนตัว Touchpad อันนี้ค่ะ มาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Ocean Glass Touchpad นะคะ ที่ให้ผิวสัมผัสเนี่ยนะลื่นไหลนะ แล้วก็เหมือนกับกระจกเลยค่ะ แต่ตัวนี้นะคะ เขาทำมาจากพลาสติกนะ ซึ่งมันเป็นการผสมกันสองส่วน ระหว่างตัว เอ บี เอส กับขยะพลาสติก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ จากใต้ท้องทะเลลึกนะ เอามารีไซเคิลทำออกมาเป็น touchpad แบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ยังช่วยรักโลกได้อีกด้วยค่ะ อ่ะ และอย่างที่บอกไปนะคะว่าตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับขุมพลัง AMD Ryzen เจ็ดพัน Series นะคะ แล้วก็การ์ดจอ AMD Radeon นะ เห็นสติกเกอร์แบบนี้นะคะ การันตีได้เลยในเรื่องของประสิทธิภาพค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะ แน่นอนจุดเด่นของ Acer เขาก็คือเรื่องของการรับประกันนั่นเอง อุ่นใจใช้กันยาวๆค่ะ ส่วนเรื่องของระบบระบายความร้อนนะคะ เขาก็มีการออกแบบมาเป็นอย่างดีเลยค่ะ มาพร้อมกับฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Keyboard Air Inlet Design นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นการดูดเอาลมเย็นนะคะ เข้ามาทางช่องคีย์บอร์ดอันนี้ แล้วก็เป่าเอาลมร้อนออกที่ตรงบริเวณนี้ค่ะ นี่ ก็จะช่วยทำให้การระบายความร้อนเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ และนอกจากนี้ค่ะ อย่างที่เห็นเลยนะคะ เขามาพร้อมกับตัวระบบ Dual Fan ค่ะ ก็คือมีพัดลมมาให้ สอง ตัวนะคะ ตัวนี้เนี่ยมีการออกแบบแล้วก็ดีไซน์ใบพัดลมมาใหม่ด้วยนะคะ ช่วยเพิ่ม Airflow ได้มากถึง ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะยังมาพร้อมกับตัว Heat Pipe ที่เป็นทองแดงอีก สอง เส้นด้วยค่ะ ในส่วนของหน้าจอค่ะ มาพร้อมกับหน้าจอขนาด สิบสี่ นิ้วนะคะ เป็นจอแบบ ไอ พี เอส ค่ะ ที่มีค่า เอส อาร์ จี บี สูงถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็ยังมีตัวเทคโนโลยี Acer Hexa Color นะคะ ที่ให้สีสันเนี่ยสวยสดสมจริงเลยค่ะ ตัวหน้าจอของเขานะคะ จะมาพร้อมกับ panel แบบ Anti Glare ค่ะ ที่จะช่วยลดแสงสะท้อนนะคะ แล้วก็ยังมีตัวเทคโนโลยี Acer Blue Light Shield อีกด้วย ช่วยถนอมสายตาค่ะ ส่วนเรื่องของสัดส่วนนะคะ ระหว่างตัวหน้าจอกับตัวเครื่องเนี่ยสูงถึง แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็คือเขามาพร้อมกับขอบจอแบบบางเฉียบเลย ช่วยเพิ่มความกระทัดรัดให้กับตัวเครื่องค่ะ และอีกหนึ่งเรื่องค่ะ ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ ก็คือเรื่องของกล้องเว็บแคมของเขาเนี่ยแหละค่ะ ที่ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนนะคะ จะอยู่ในสภาวะแสงแบบไหนนะคะ ตัวกล้องเว็บแคมของเขาเนี่ยนะ ก็จะช่วยปรับแสงให้อัตโนมัตินะคะ ช่วยให้ภาพเนี่ยมันยังมีความคมชัดอยู่ไม่แตกเป็นเม็ดๆค่ะ มาต่อกันที่ระบบเสียงของ laptop รุ่นนี้กันบ้างนะคะ ซึ่งเขาก็มาพร้อมกับตัวระบบเสียง ดี ที เอส ค่ะ เห็นโน้ตบุ๊กตัวเล็กๆบางๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันค่ะว่าเฮ้ยมันจะกระหึ่มขนาดไหนนะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นระยะห่างนะคะ คือเสียงที่ได้ยินเนี่ยได้ยินมาจากไมโครโฟนตัวนี้เลยนะ อ่ อ่ะ ก็ต้องบอกว่าถึงแม้เขาจะตัวเล็กจิ๋วหริวนะคะ แต่ว่าเรื่องของระดับเสียงเนี่ยก็ทำมาได้โอเคเลยนะ แล้วก็มีความชัดใสด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ใครที่จะเอาเจ้า laptop ตัวนี้นะคะ ไปใช้สำหรับการเล่นเกมดูหนังฟังเพลง คุณไม่ต้องกังวลเลยค่ะ แต่ว่าถ้าใครนะคะอยากได้แบบกระหึ่มบึ้มๆนะ ก็คือแค่ต่อหูฟังเพิ่มแค่นั้นเอง และอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ก็คือเรื่องของการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับตัว Wi-Fi หก อี Ultra Fast ค่ะ นี่บอกเลยว่าคุณจะไม่พลาดทุกการเชื่อมต่ออย่างแน่นอนค่ะ และทีนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของสเปค แล้วก็ผลทดสอบกันบ้างค่ะ และสำหรับสเปคของเจ้า Acer Swift Go สิบสี่ นะคะ อย่างที่บอกไปค่ะ ซี พี ยู นะคะ เป็นตัว AMD Ryzen เจ็ด ค่ะ เทคโนโลยีการผลิตเนี่ย เจ็ด นาโนเมตรนะคะ รหัสของเขาก็คือจะเป็น AMD Ryzen เจ็ด เจ็ดเจ็ดสามศูนย์ ยู ค่ะ ตัวนี้จะเป็น ซี พี ยู แบบ แปด core สิบหก thread แรมที่ให้มานะคะ เป็น แรม ดี ดี อาร์ สี่ สิบหก กิกะไบต์ ค่ะ แล้วก็ตัวกราฟิกนะคะ นี่เลยค่ะ ตัว AMD Radeon ส่วนตัว Storage นะคะ ให้มาเนี่ยเป็น เอส เอส ดี ความจุ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ ค่ะ ค่า Sequential Read Write ก็ตามนี้เลยนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราสามารถอัปเกรดได้สูงสุดถึง สอง เทเลไบต์เลยค่ะ มาต่อกันที่ผลการ Benchmark ด้วยโปรแกรม ทรี ดี Mark Night Raid กันบ้างนะคะ คะแนนรวมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก คะแนนค่ะ Graphic Score หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสิบสอง คะแนน ซี พี ยู Score หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยสามสิบสอง คะแนนค่ะ ส่วนการเล่นเกมในวันนี้นะคะ เราจะใช้เป็นเกม Far Cry ห้า ค่ะ ซึ่งถ้าใครที่เป็นสาวกค่ายแดงนะ จะต้องถูกใจเกมนี้แน่นอนนะคะ เพราะว่าตัวเกมเนี่ยนะ เขาจะมีการออกแบบมาให้มันรองรับกับประสิทธิภาพของทั้งตัวการ์ดจอ แล้วก็ ซี พี ยู จากทาง เอ เอ็ม ดี เลยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะที่เราลองเล่นกันเนี่ย เมย์ปรับค่า resolution ไว้เป็น Full เอช ดี นะคะ Graphic Setting เนี่ยปรับเป็น Low ไว้นะ คือตัวภาพมันอาจจะไม่ได้สวยเหมือนกับว่าเราปรับละเอียดมาก แต่ว่ารายละเอียดต่างๆ มันก็มาครบ ถามว่าอรรถรสในการเล่นก็ยังมาเต็มนะคะ frame rate อยู่ที่ประมาณ สามสิบ กว่าเฟรมก็ถือว่าเล่นได้ลื่นๆนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ใครที่จะเอาเจ้าเครื่องนี้ไปเล่นเกมแบบเกมน่ารักน่ารักอะไรอย่างนี้นะ บอกเลยว่าสนุกแน่นอน เพราะว่าเกมโหดๆเนี่ยยังเล่นได้ลื่นขนาดนี้ค่ะ เรียบร้อยค่ะ กับการรีวิวของเราในวันนี้นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าเจ้า Acer Swift Go สิบสี่ ที่มาพร้อมกับขุมพลัง AMD Ryzen เจ็ดพัน Series แล้วก็ AMD Radeon เนี่ยนะคะ สามารถตอบโจทย์การทำงานได้หลากหลายรูปแบบจริงๆค่ะ อย่างจะลองเล่นเกมนะคะ ก็จะได้ค่า frame rate อย่างที่เมย์ลองเล่นให้ดูเลยเนาะ ก็สามารถเล่นได้แบบลื่นๆนะคะ ถึงแม้ว่าตัวเขาเนี่ยจะเล็กจิ๋วหริวก็ตามนะคะ ซึ่งสเปคที่เราเอามารีวิวให้ดูกันในวันนี้เนี่ยนะคะ ราคาค่าตัวเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น ปลายๆนะคะ แต่ถ้าใครค่ะอยากได้สเปคที่อาจจะเล็กลงมาอีกนิดนึงนะคะ เป็นตัว Ryzen ห้า ที่มาพร้อมกับตัวการ์ดจอ AMD Radeon เช่นเดียวกันนะคะ เขาก็มีให้เลือกด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วความพิเศษของรุ่นนั้นนะคะ คือมันจะมีให้เลือก สอง สีเลยนะคะ ก็คือจะเป็นสี Pure Silver แบบนี้ หรือว่าจะเป็นสี Prodigy Pink ค่ะ ราคาค่าตัวเนี่ยนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น กลางๆค่ะ แต่ทั้งสองสเปคนี้นะคะ สิ่งหนึ่งที่คุณจะได้เหมือนกันก็คือ นี่ มาพร้อมกับอะแดปเตอร์อันเล็กจิ๋วหริวแบบนี้ค่ะ สามารถพกพาไปไหนมาไหนได้แบบสะดวกแน่นอนนะ อันนี้คือพกใส่กระเป๋ากางเกงยังได้เลยนะคะ แต่ถึงแม้ว่าคุณจะลืมพกอะแดปเตอร์ไปนะคะ <laughs> ก็ไม่ต้องกังวล เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย เจ้า Acer Swift Go สิบสี่ ตัวนี้นะคะ แบตอึดมาก สามารถใช้งานได้ทั้งวันแน่นอนค่ะ ก็ขอฝากเอาไว้ด้วยนะคะสำหรับ laptop จากทาง Acer ในซีรีส์ Swift ค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะ เขามี Swift ให้เลือกหลากหลายรุ่นย่อยเลยนะคะ มันต้องมีสักรุ่นหนึ่งที่ตอบโจทย์คุณอย่างแน่นอนค่ะ แต่สำหรับตัวเมย์นะ พอเขาบอกว่า เฮ้ย Acer Swift Go ออกแบบมาสำหรับผู้หญิงโดยเฉพาะ แล้วยิ่งได้มาลองเล่นลองรีวิวแล้ว ใจก็เทไปทางนี้เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ก็ขอฝากเอาไว้ด้วยนะคะ แล้ววันนี้ค่ะ เมย์ก็ต้องขอขอบคุณ Acer ที่ส่ง laptop รุ่นนี้มาให้เรารีวิวกันนะคะ เทปหน้าเราจะมีอะไรดีๆมาให้ชมกัน ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ